สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Toyota Yaris Ativ ใหม่ปี 2022 นะครับ รุ่นที่เพื่อนๆเห็นเป็นสีเทานะครับ Toyota Yaris Ativ นะครับ พามาดูที่ไฟหน้ากันก่อนนะครับ ไฟหน้าจะเป็นไฟ LED นะครับ มีไฟ Daytime Running Light อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นไฟ LED นะครับ รุ่นนี้ราคาอยู่ที่ 584,000 บาทนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ตัวท็อปนะครับ เพราะว่า จะสังเกตเห็นว่าถ้าตัวท็อปจะมีไฟตัดหมอกอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ สวยงามมากนะครับ Yaris Ativ มาดูที่ล้อกันเลยนะครับ ยางสเปคยางนะครับก็คือ195 60 R16 ขอบ 16 นิ้วนะครับ ปัดเงาสีดำนะครับ โลโก้ฉลอง 60 ปีโตโยต้ามีไฟเลี้ยวที่ กระจกมองข้าง แต่ไม่มีกล้องมองข้างมาให้นะครับ เมื่อเปิด เขาเป็นแบบธรรมดานะครับ นะครับกุญแจธรรมดา ถ้าเป็นตัวท็อปจะมีรีโมทมาให้นะครับ ตอนนี้เป็นตัวธรรมดา นะครับ ราคา 584,000 บาทนะครับสำหรับ Toyota Yaris Ativ นะครับ เดี๋ยวจะเปิดประตูไปดูนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง นะครับ อุปกรณ์เพียบนะครับ กระจกไฟฟ้า เบาะ ยังเลื่อนด้วยตัวเองนะครับ ไม่ใช่เบาะไฟฟ้า ตัวนี้เป็นเกียร์ อัตโนมัตินะครับ เบรกยังเป็นเบรกมือธรรมดานะครับ มีช่องชาร์จมือถือมาให้ด้วยนะครับ จอ 7 นิ้วนะครับ มีมัลติฟังก์ชันแต่ยังไม่มี cruise control มาให้นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น เครื่องเสียงนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกทิปพวกอะไรปรับหน้าจอนะครับ หน้าจอจะเป็นแบบนี้นะครับ น่าจะเป็น LCD นะครับ จะมีป้องกันล้อ ป้องกันลื่นไถลนะครับ อะไรประมาณนี้ครับ เตือนการชนอะไรประมาณนี้ครับ ก็จะมีมาให้ สังเกตว่ารุ่นนี้จะมีแอร์แบ็กมาให้นะฝั่งนี้ครับ นี่ครับไอ้ตรงนี้แอร์แบ็ก ของผู้โดยสารคนขับก็จะมีแอร์แบ็กมาให้ นะครับ ฝั่งละถุงนะครับ ก็ถือว่า กว้างขวางนะครับ แต่ว่าผมว่าออปชั่นน่าจะน้อยไปหน่อยนะครับสำหรับ Toyota Yaris Ativ นะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันครับ นี่ครับที่วางแก้วได้มาแล้ว ก็ที่ชาร์จมือถือ 2 แอมป์นะครับ นี่ 2.1 แอมป์ 2 อันนะครับ ในที่วางเหรียญ เบาะที่พักแขนไม่มีมาให้นะครับ น่าเสียดายที่พักแขนไม่มีมาให้ ก็กว้างขวางพอสมควรนะครับ นี่เสาอากาศเป็นแบบ ครีบฉลามนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูไฟท้ายด้านหลังกันบ้าง นะครับ ทรงเหมือนแคมรี่เลยนะครับ ครับบอกว่า Yaris Ativ นะครับ ไฟถอยเป็น LED นะครับ ไฟถอยเป็น LED ไฟเลี้ยวเป็นหลอดไส้ แล้วก็ไฟท้ายก็จะเป็น LED นะครับ พร้อมไฟ หรี่ก็ LED ไฟท้ายก็ LED นะครับ นี่ไฟเบรกดวงที่ 3 นะครับ โอเค ก็ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับ Toyota Yaris Ativ ใหม่นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ราคารีโวดี